ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำกากหมูกระเทียมเจียวกากหมูจะใช้มันหมูนะครับมันหมูแข็งมันไม่มีหนังมันจริงๆ เราก็จะหั่นเลย หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ อืม แล้วก็จะหั่นอีกที เล็กๆอืม มันหมูก็หั่นเสร็จแล้วนะครับนี่ครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่กระทะเลย ตอนนี้เราก็จะจะใช้ไฟแรงนะครับ เพื่อ รีดเร่งให้ น้ำมันน่ะเขาออกมา นี่นะครับผัดไปผัดมาเนี่ยน้ำมันเขาออกมาเพียบเลยนะครับ น้ำมันออกมาจากมันหมูเนี่ยแหละครับ ตัวนี้ยังใช้ไฟแรงอยู่ เดี๋ยวน้ำมันออกมาเยอะๆก่อน ตอนนี้น้ำมันเนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะครับเราก็ทำการใช้ไฟอ่อน นี่นะครับเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะ ค่อยๆรีดนะครับค่อยๆรีดรีดให้น้ำมันเนี่ยเขาออกมาจากมันหมูให้เยอะที่สุดนะครับโดยการใช้ไฟอ่อน มันหมูของเรานี่ก็ แห้งเหลืองแบบนี้เลยนะครับ โอ้ ได้แล้วพอ น้ำมันที่ได้นี่เพียบเลยนะครับ กระเทียมนะครับกระเทียมก็จะเป็นโขกหยาบ นี่นะครับกระเทียมโขกหยาบๆได้แบบนี้เสร็จแล้วก็เจียวต่อในกระทะเลย ใช้ไฟอ่อนนะครับไฟอ่อน เบาไฟดีๆ เรื่อยๆใจเย็นๆ นี่นะครับกระเทียมของเราเนี่ยก็มีความเหลืองประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้ได้แล้วก็พอเลยนะครับ เดี๋ยวความร้อนสะสมก็จะทำให้เขา เหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเขาเหลืองร้อย เหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกระทะนี่ก็ ไม่ดีครับไม่ น้ำมันหมูที่เอาไปเจียวกระเทียมนี่จะมีความหอมมากเลยนะครับเดี๋ยวก็เก็บไว้เอาไว้ทำข้าวนะครับหอมมาก เกลือ ผงชูรส เค็มๆมันๆอร่อยกลมกล่อม กากหมูกระเทียมเจียวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ แล้วแต่นายนะครับจะไปกินกับข้าวก๋วยเตี๋ยว หรือจะกินกับแก้มเรื่อยๆเคี้ยวเพลินๆก็ได้หมดเลยนะครับแบบนี้ กากหมูกระเทียมเจียวพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ไม่ต้องพร้อมนะครับขึ้นแล้ว กินเลยดีกว่า นี่นะครับก็กินกับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปง่ายๆเลยนะครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแบบนี้ อืม ไปครับไปครับไปครับ โอ้